สวัสดีครั้งครับทุกท่านครับ วันนี้ก็จะได้ สาธิตการเข้าลวดบังคับฟอร์มของไม้ชวนชมสไตล์บอนไซของ เค ที อเดเนียมเราอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้คือหนองแหนโซโคนะครับ ก็เป็นลายเซ็นและผลงานจากอาจารย์ อนันต์บอนไซศรีราชานะครับ อันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านอีกอีกต้นหนึ่งนะครับอ่า เนี่ย ก็ได้เริ่มมองหาว่าจะเอาด้านไหนเป็นด้านหน้านะครับ ครับสำหรับต้นนี้ก็อาจจะดูลงยากหน่อยกิ่งเขาเยอะก็จะลองตัดดูตรงนี้ก่อนนะครับ ตัดออกมาก่อนนะครับ ก็เราจะรอดูว่าจะออกมาทิศทางไหนนะครับเนี่ยตัดออกมาแล้วนะครับ จากตรงนั้นนะครับ ครับก็มองดูแล้วก็จากตัดกิ่งนี้แล้วเราก็จะไปตัดกิ่งข้างในนั้นไปอีกนะครับเป็นนั้นว่าตัดสองกิ่งแล้วคือมองเกมแล้วเราจะทำเป็นอีกฟอร์มนะครับอ่า อ่าก็ต้องใช้ดุลพินิจกันพอสมควรนะครับว่า ควรจะตัดตรงไหนบ้างอ่าตัดกิ่งไหนบ้างออกนะครับอ่า ใช้สองกิ่งนี้แล้วก็ตัดข้างในอีกนะครับ ครับก็มาตัดกิ่งนี้อีกนะครับ เราดูแล้วเนี่ยกิ่งนี้ควรเอาออกนะก็ก็ตัดอีกนะครับ ครับก็เริ่มเข้าลวดแล้วนะครับอ่ากิ่งนี้นะครับ เริ่มเข้าลวดกิ่งนี้ก่อน แล้วก็ จะอ้อมไปเข้าอีกกิ่งหนึ่งนะครับทางนั้นนะครับอ่า